ความว่า สวัสดีตัวเองด้วยนะครับ เพราะผมก็คนบ้านหมี่เหมือนกันนะครับนะบ้านอยู่ในตลาดของจังหวัดนะครับ ตรงนี้ก็ถือเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ ที่ทางกระทรวงพาณิชย์นะครับ ก็หอมใช่ไหมข้าวหอมถุงหนึ่งห้ากิโลขาย
ท่านอธิบดีบอกชาวลพบุรียกมือสูงก่อนใคร
ขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยแปดสิบบาทก็มีนะครับ
ค่ะ ครั้งนะคะและขอเรียนเชิญนะคะในส่วนของผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะหัวหน้าเลยนะคะตั้งแต่วันที่สามถึงห้ามีนาคมวันนี้วันแรกช็อปกันได้ยาวๆเลยค่ะของได้หลากหลายหมวดเลยทีเดียวค่ะดิฉันก็ไปสำรวจมาแล้วนะคะแหมน่าน่าจะหิ้วกลับกรุงเทพไปด้วยเยอะเลยนะคะเพราะว่างานนี้ค่ะสำหรับใครที่มองหาเครื่องใช้ไฟฟ้าราคาประหยัดก็มีมาด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นฝากเอาไว้ด้วยนะคะในช่วงนี้ขอเรียนเชิญท่านอธิบดี
ครับขาย เลยไปยันอำเภอเมืองนะครับไปโคกสำโรงนะครับไป จากโบสถ์มาเลยนะครับใครอยู่แถวๆนี้อยู่ในจังหวัดลพบุรีมา
เชื่อว่าในวันนี้พี่ๆสื่อมวลชนนะคะได้แค่เก้าสิบบาทเท่านั้นเองเอาช็อปหิ้วกลับบ้านกันไปได้เลยค่ะแถมยังไม่
เหลือแปดร้อยสี่สิบบาทนะครับลดมา นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็มาจัดที่สนามกีฬาเทศบาลเมืองบ้านหมี่นะครับจังหวัดลพบุรีนะครับก็จะมีสินค้านะครับมาลดราคาทั้งหมด สิบ หมวดด้วยกันลดสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นนโยบายอีกหนึ่งนโยบายนะครับที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์นะครับท่านมีความเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ ให้ทางกรมการค้าภายในนะครับร่วมกับจังหวัดนะครับจัด โครงการดีๆอย่างนี้นะครับนำสินค้าจากผู้ผลิตนะครับมาจำหน่ายโดยตรงให้กับผู้บริโภคนะครับก็ถือว่าวันนี้เป็นกิจกรรมจากกิจกรรมหนึ่งนะครับที่เราขับเคลื่อนเดินหน้ามานะครับแล้วก็โครงการพาณิชย์ลดราคานั้นนะครับไปขายแพงนะครับ จำคุกเจ็ดปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเตือนแล้วนะครับอย่าทำ นะครับหนึ่งร้อยจุดนะครับที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะครับที่แล้วราคาก็ดีปีนี้ก็ถือว่าดีกว่าปี